หลังจากที่ไข่เจียวปูเป็นกระแสมาแรงในตอนนี้จอยก็อยากหากินเลยจ้า ไข่เจียวปูก้อนร้านนี้นะคะ
ค่ะ
ขายแค่ 600 บาทเองบอกเลยนะคะว่าร้านนี้ให้เนื้อปูก้อนมาแบบไซส์ใหญ่เน้นๆกินแล้วเต็มปากเต็มคำมากๆและร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารซีฟู้ดที่ขึ้นชื่อและคนมากินกันเยอะสุดๆในย่านบางแสนจะบอกว่าจอยมากี่ครั้งกี่ครั้งนะคะ
บอก กินแล้ว และ
ก็ได้กินแต่ของอร่อยเสิร์ฟอาหารมาให้แบบตรงปกตลอดทั้งหมึกกุ้งปูสดๆที่ส่งตรงจากทะเลคลิปนี้นะคะจอยสั่งเมนูอาหารอะไรไปบ้างจอยจะบอกราคาให้หมดทุกอย่างเลยจ้าวันนี้เอ็มไปกับจอยจะพามาที่ร้านเจ๊ดาวซีฟู้ดริมเลหาดวอนอากาศที่ร้านนะคะสบายๆได้กินอาหารซีฟู้ดติดริมทะเลแบบนี้เลยช่วงเย็นนะคะ
เสิร์ฟ ทั้ง และ มา บรรยากาศ และ
มีดนตรีสดให้ฟังชิลๆด้วยใครนะคะที่อยากกินไข่เจียวปูก้อนรสชาติกลมกล่อมหอมไข่และให้เนื้อปูก้อนมาแบบสะใจมาก
และ ต้องมาลอง
กันที่ร้านเจ๊ดาวเลยจ้าไข่เจียวปูก้อนกินกับซอสพริกศรีราชาและข้าวสวยร้อนๆคือดีจานนี้600
ไข่ จาน
บาทนะคะโคตรคุ้มส้มกุ้งไข่ปลาได้กุ้งมาแบบไซส์ใหญ่ไข่หอมๆและไข่ปลาเม็ดเป้งชาติจะมีความเปรี้ยวนำเผ็ดและติดหวานนิดๆไข่ปลาเม็ดใหญ่แตกป๊อปแป๊ะในปากแกงส้มหม้อนี้นะคะ
แกง ชะอม รส ไข่
550 จ้าจานนี้นะคะจะเป็นเมนูปูแก้ผ้าเจ๊ดาวเขาแกะเนื้อปูมาให้กินแบบเน้นๆฉ่ำๆไข่ปูนะคะ
และ ค่ะ ส่วน
บางวันก็มีบางวันก็ไม่มีแค่
ไข่
990 ใครบอกว่าไม่คุ้มโคตรงงผัดกรรเชียงปูก้อนโบแล้วคือดูดิก้อนเขาโบจริงๆจานใหญ่ให้เยอะผัดมาแบบแห้งๆหอมกลิ่นคั่วกระทะข้าวร่วนๆกำลังพอดีจานนี้นะคะ
ข้าว ข้าว
550 เองเมนูนี้นะคะจะเป็นข้าวไข่ปูดองเลยนะคะว่าจอยชอบเมนูนี้มากๆไข่ปูดองเน้นๆเยิ้มๆกินแล้วฟินสุดๆข้าวไข่ปูดองจานนี้นะคะ
เมนู บอก ไข่ ข้าว
390 บาทจานนี้นะคะจะเป็นกุ้งแชบ๊วยแช่น้ำปลาเสิร์ฟเครื่องเคียงตะไคร้พริกกระเทียมมาให้ด้วยไซส์ใหญ่เนื้อเด้งๆแล้วหอมกลิ่นน้ำปลามากๆร้านเขาดองมาแบบกำลังพอดีเลยอ่ะจานนี้นะคะแค่
และ เขาจะ กุ้ง ที่
550 เองหมึกย่างสดๆไซส์ใหญ่ๆเนื้อเด้งๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆหมึกย่างจานนี้นะคะ
หมึก กิน
400 บาทจ้าโต๊ะที่จอยสั่งมานะคะ
ทั้ง
ตกแค่ 4 ใบเทานิดอาหารและบรรยากาศของร้านคือสมราคามากๆค่ะใครที่อยากตามจะมากินซีฟู้ดสดๆส่งตรงจากทะเลจอยมาได้เลยจ้าที่ร้านเจ๊ดาวซีฟู้ดริมเลหาดวอนเปิดให้บริการ
นิด มา ตาม ร้าน
10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มที่จอดรถให้สะดวกสบายอยู่ด้านหน้าร้านจ้าจอยมากินของอร่อยๆกันเร็วบ๊ายบาย
มี ตาม